สวัสดีครับผมมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวแฟรงกี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะ มาเปิดถังเหยื่อกันนะครับผมระหว่าง อ่าเป็นกินอ่อนนะครับ กับ กินแห้งนะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้นานาเมืองเนาะ ว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ฝั่งซ้ายมือตัวนี้หมักมาแล้วตั้งแต่วันที่แปดนะครับ ตั้งแต่วันที่แปดตอนนี้ก็มื้ออื่นจะครบวันที่ยี่สิบแปด นะครับมื้ออื่นนี่วันที่ยี่สิบแปดผมจะออกหมายนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า มันจะเป็นสีใดเนาะตัวนี้เป็นเหยื่อเหยื่ออ่อนครับ ส่วนขวามือของเราตัวนี้เป็น กินแรงนะครับเนาะเหยื่อกินแห้งนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวผมหา อ่าแนวใส่ให้นานามันก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะว่าเป็นจั่งใดครับ อ่าตัวนี้ หมักมาแล้วนะครับ หมักมาแล้ว ตั้งแต่วันที่แปดนะครับผม มื้อมื้ออื่นนี่วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ตัวนี้หมักมาแล้วจักมื้อว่าบ่แม่นยี่สิบมื้อบ่ครับ เนาะ เนี่ยครับ ตัวนี้เหยื่ออ่อนนะครับผมเหยื่ออ่อนแทบจะบ่มีหยังเลยนะครับเนาะ แทบจะบ่มีหยังเลยครับตัวนี้คือ อ่อนนะครับ สูตรที่ผมเอาไปเล่นตัวนี้มันเล่นเหลือนะครับเนาะ มันเหลือผมบ่ได้ผสมน้ำนะครับ มันก็สิประมาณนี้ตัวนี้ อ่อนนะครับผม ตัวนี้สูตรอ่อนนะครับ เหยื่ออ่อนๆบ่แห้งบ่แห้งปานใดนะครับเนาะสูตรนี้ สามารถเก็บได้โดนครับคันเราเล่นบ่หมดก็ขอแต่ว่าอย่าถูกน้ำนะครับเนาะ เล่นได้ตลอดครับ เนี่ยครับเบ็ดห้าหลังห้าโลนี่ยังเหลือครับผมขนาดปลาเข้านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวกินแรงนะครับมื้อเรา ผสมมื้อนั้นประมาณสามมื้อนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากครับ เนี่ยครับผม คนละสีเลยนะครับกับเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้หอม หอมบักคักนะครับเนาะหอม สุดยอดเลยครับผม แล้วก็ผมสิตามไปด้วยกะทิเนาะมื้ออื่น ตัวที่ขาดไม่ได้นะครับ กะทิครับผมนี่นะครับ เป็นตัวพานะครับมื้ออื่น กะทิครับแล้วก็ผสมน้ำอยู่เขื่อนจักหน่อยนะครับเนาะ สามารถตกได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มื้อนั้นสี่โลห้านะครับ สี่โลห้าเนี่ยครับ สดๆเลยหอมครับ ละเอียดบักคักครับเนี่ยครับเมืองเลยครับ ละเอียดบักคักครับผม พร้อมนะครับ พร้อมที่จะออกไม้มื้ออื่นแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผมนานา อ่า ส่วนนานาท่านใดที่ถามเนาะ อ่าว่าเฮ็ดขายบ่ผมยังบ่เฮ็ดขายนะครับ แต่ว่าอนาคตบ่แน่นะครับเนาะ อนาคตบ่แน่ครับ ผมอาจจะสุ่มแจก สุ่มแจก เอฟ ซี นะครับผมที่มาคอมเมนต์ก็ได้เนาะครับเนาะที่มาคอมเมนต์ดูๆนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มแจกนะครับ หอมครับอย่างหอมเลย ประมาณนี้ครับ โอ้ เนี่ยครับ ประมาณสี่โล สี่โลครึ่งนะครับเนาะ หลายนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดไว้หมักไว้ประมาณสามมื้อแล้ว เนาะบ่มไว้เขาเอิ้นลำบ่มนะครับ มื้ออื่นออกหมายครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะมื้ออื่นว่าสิเป็นจั่งใดครับ แล้วอีก อ่าอย่างหนึ่งนะครับมื้ออื่นเดี๋ยว มื้ออื่นเดี๋ยวผม อันนี้ให้เบิ่งนำเนาะสำหรับนานาที่ถาม ถามเรื่องไอ้ ทางเข้าหมายนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นผม สิเฮ็ดคลิปให้นานาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับทางเข้าหมายมื้ออื่นนะครับผม มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเตรียมเหยื่อเนาะออกหมายมื้ออื่นครับผม โอเคครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม